สวัสดีครับ วันนี้ TikTok Guru ของโครงการ The Living Ram นะครับก็พบกับรายการลดหย่อนภาษีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับคนโสดหรือมีคู่นะครับเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ สำหรับคนโสดนะครับสามารถใช้ลดหย่อนภาษีส่วนตัวได้ถึง หกหมื่น บาทนะครับ บุคคลที่มีพ่อแม่นะครับสามารถลดได้คนละ สามหมื่น บาทนะครับหรือใครที่กำลังผ่อนบ้านอยู่นะครับสามารถใช้ดอกเบี้ยบ้านตรงนี้ลดหย่อนได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ในส่วนของประกันและกองทุนนะครับสามารถใช้ประกันชีวิตลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับประกันสุขภาพสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทและกองทุน เอส เอส เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ไม่เกิน สองแสน บาทครับ ในส่วนของคนมีคู่นะครับก็จะพิเศษกว่านะครับในส่วนของคู่สมรสนะครับกรณีคู่สมรสไม่มีเงินได้สามารถใช้ยื่นลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับค่าคลอดบุตร หกหมื่น บาทบุตร สามหมื่น บาทบุตรคนที่สองขึ้นไป สามหมื่น บาทนะครับ สำหรับใครที่เป็นนักลงทุนนะครับสามารถใช้กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ในการยื่นลดหย่อนภาษีได้นะครับ ตาม อินโฟกราฟิกนี้เลยครับ หรือจะเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิตนะครับหรือใครที่กำลังผ่อนบ้านอยู่นะครับก็สามารถที่จะใช้ในการลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันครับ